บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากโครงการศิลปาชีพเพื่อปวงประชา ศูนย์ศิลปาชีพรอยต่อบ้านทุ่งจี้จังหวัดลำปาง จากน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงต้องการอนุรักษ์ป่าไม้จึงได้จัดตั้งโครงการศูนย์ศิลปาชีพรอยต่อบ้านทุ่งจี้เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาชีพเสริมให้แก่ประชาชนและเป็นการลดปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าของประชาชนในพื้นที่
ชุดปฏิบัติการนะครับที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ก็มีหน้าที่หลายๆส่วน เช่นหนึ่งเราประสานงานกับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการต่างๆนะครับในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนนะครับให้เข้ามามีบทบาทในการร่วมหนึ่งการดูแลรักษาป่าไม้นะครับอนุรักษ์ป่าไม้นะครับแม้กระทั่งการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในโอกาสต่างๆซึ่งเป็นหน้าที่ของหน่วยชุดปฏิบัติการที่จะต้องดำเนินการในจุดนั้นนะครับ
โครงการศูนย์ศิลปาชีพรอยต่อบ้านทุ่งจี้จึงเปรียบเสมือนศูนย์รวมในการแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และยังเป็นแหล่งสร้างอาชีพเสริมให้แก่ประชาชน ปัจจุบันได้กลายมาเป็นแหล่งผลิตเซรามิกที่สวยงามและมีคุณภาพอีกแห่งหนึ่งของเมืองลำปาง
ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ จากที่ต้องไปทำ ทำไร่ทำสวนนะครับหรือต้องไปทำงานในตัวเมืองหรือต่างจังหวัด ก็มีเวลาที่จะมาดูแลครอบครัวตอนเย็นได้นะครับตอนนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะซื้อหาไหนได้ครับ
จากเดิมที่เราเคยทำสวนทำนา แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปทำแล้ว แต่ทำนาปีหนึ่งเราจะทำครั้งหนึ่ง เราก็ทำได้ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เราก็มาทำทุกวัน
ไทยเบฟขอบันทึกโครงการศูนย์ศิลปาชีพเพื่อปวงประชา ศูนย์ศิลปาชีพรอยต่อบ้านทุ่งจี้จังหวัดลำปางเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน